สำหรับเรื่องเล่าที่จะบอกให้ฟังมื้อนี้ก่อนอื่นกล่าวว่าสวัสดีสุขุสุคนนะคะพี่น้อง คลิปนี้จะมาบอกเรื่องราวของอีหลาน้อย อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะพี่น้องถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่เป็นตาหักตาแพง แล้วก็เป็นสองมือที่เพิ่นเข้ากลุ่มปิด ไปเบิ่งในกลุ่มปิดเอาว่าซั่นนะคะพี่น้องเป็นสองมือที่ผ่านมาแล้วหมาดๆนะคะ นั่นก็คือเป็นมือวันที่ วันที่หนึ่งนะคะพี่น้องก็คือเป็นวันที่ไปทำการแสดงอยู่ที่หลังปั๊มปตท.ปู่เจ้าสมิงพรายนะคะพี่น้องสำโรงใต้ เขตพระประแดงนะคะพี่น้องจังหวัดสมุทรปราการนะคะ เป็นเวทีครั้งแรกที่หลาน้อยได้ขึ้นเวทีเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ขึ้นเวทีใหญ่ แล้วอีหลาน้อยก็เอาอยู่พี่น้อง เออบ่ได้มีความรู้สึกตื่นเต้นแต่อย่างใด ในการขึ้นเวทีในครั้งนั้นบอกว่าเป็นเรื่องเล่าที่น่าชื่นชม หลายผู้หลายคนเห็นแล้วน้ำเสียง อะไรยังไงต่างๆนาบุคลิกท่าทางอีหลาน้อยผ่านเบิดนะคะพี่น้องก็เฮ็ดให้คนฮือฮานับตั้งแต่มื้อแรกเลย นะคะพี่น้องนะตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่น่าจะจดจำนะคะ แล้วนั่นคือจุดกำเนิดของ อ่าซุปตาน้อยสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นะคะอีหลาน้อยขึ้นทำการแสดงบอกเลยว่าตื่นเต้นสุผู้สุคนนะคะความกันนี้อีหลาน้อยก็ได้รับการบอกว่าแต่งตัวแบบสวยสดงดงามเป็นตาฮักนะคะพี่น้อง และที่สำคัญมือนั่นมีทะเลดาวพร้อมนะคะแอปเปิลเองก็ได้ลงให้เบิ่งแล้วหนึ่งคลิปนะคะ แล้วสำหรับคืนที่สองนะคะให้บอกว่าเป็นเรื่องเล่าที่น่าปลาบปลื้มใจนะคะมีฮอตทะเลดาวแล้วแม่พี่น้องบ่ได้เฮ็ดโดนแล้วเด้ทะเลดาวนะคะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่นำมาเว้าสู่กันฟัง แล้วพร้อมกันนี้นะคะพี่น้อง มื้อที่สองบาดนี้ก็คือคืนวันที่สองคือเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะไปทำการแสดงอยู่ที่ไทยวัสดุสระบุรีนะคะ ตำบลตลิ่งชันอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะคะพี่น้องถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่ ได้นำมาเว้าสู่กันฟังอีกโอ้ยเมื่อคืนนี้พี่น้องแต่งตัวเป็นตาฮักนะพี่น้องเฮ็ดใส่กอกน้อยเทิงหัวพร้อมเออ หาฮักหนาแพงนะคะพี่น้องเออกีฬาน้อยบอกว่าขอปฏิญาณตนนะคะพี่น้องว่าจะให้ความสุขกับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ตลอดไปนะคะพี่น้องเออนี่คือสิ่งที่อีหลาน้อยได้กล่าวไว้นะคะเมื่อวานนี้ไอ้เพื่อนเองก็ลงไปให้เบิดสุแนวแล้วอีหลาน้อยบอกจังไดพี่น้องยาวสองหน้ากระดาษก็ดีนะคะเข้าไปรับชมรับฟังได้นะคะเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะนะที่สำคัญก็คือนี่ยกยกคำเบ้าที่ประทับใจเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นมีซุมือนี้นะคะเด็กน้อยคนนี้นะคะ ได้เดินมานะคะซึ่งเป็นเด็กบ้านๆคนหนึ่ง ที่มีฝันอยากมีบ้านอยากมีรถนะอยากมีเงินมีทอง จนทุกมื้อนี้ครอบครัวได้มีอยู่มีกินนะคะพี่น้องได้มีทุกมื้อนี้กะเพราะว่ามีพ่อโจพี่น้องนี่คือคำเว้าบางตอนที่อยู่ในอ่าโพสต์ที่อีหลาน้อยได้เว้าไว้นะคะพี่น้องบอกว่านี่คือเรื่องเล่าวของความในใจอีหลาน้อยบ่เคยลืมเลยว่ามีพ่อเป็นผู้ให้กำเนิดนะคะพี่น้องและที่สำคัญอีหลาน้อยบอกว่าอีหลาน้อยจะปฏิญาณตนนะคะพี่น้องจะขอแสดงเออเอิ้นว่าจังใดดีหนูจะหลังจากนี้หนูขอสัญญาว่าเออนี่ล่ะวางสินะคะหนูจะสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะและคอยฝึกฝนในสิ่งที่หนูบ่เก่งเออนี่คือหลาน้อยเว้าไว้เนาะพี่น้องเนาะคอยฝึกซ้อมและจะสร้างรอยยิ้มให้พ่อพ่อแม่แม่แบบนี้ตลอดไปเด้อจ้าดวงใจดวงน้อยๆโอ้ยเป็นตาฮักพี่น้องคำบอกคำนี้นะคะพี่น้องนี่คือสิ่งที่อีหลาน้อยได้เว้าไว้ที่อีหลาน้อยมอบให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขุสุคนนะคะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็มาเว้าสู่กันฟังว่าอีหลาน้อยได้ฉลองเอ่อฉลองครบรอบก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะครบรอบรอบที่เท่าใดล่ะนี่สามฤดูกาลนะคะพี่น้องที่ได้มาทำการแสดงอยู่นี่อีกครั้งนะคะนั่นก็คือเมื่อวานนี้แหละนะคะพี่น้องถือว่าเป็นมื้อแรกของอีหลาส่วนเมื่อคืนนี่ก็น่ารักนะคะพี่น้องนำมาตอนมาฝากเนาะแล้วก็สิมีบทเพลงช่วงท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อคอยติดตามรับชมขอบคุณสู้ผู้สู้คนก็แล้วกันนะคะเฮงๆปังๆสู้ผู้สู้คนลืมฝากกดติดตามนะคะพี่น้องหากจะสนับสนุนทางช่องก็กด Super Thanks นะคะพี่น้องขอบคุณสู้ผู้สู้คนจ้า
ตามหาอ้ายว่างานก็บ่เห็นน้องน้ำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นหน้าอ้ายสองคนยืนเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องนี่เจ็บใจหลายจนโลกจะตายบ่เห็นอ้ายมาบ้านนี้พี่น้องก็ยานหาเดี๋ยวไปทางทิ้งช้าก็ยังแนมหาบ่พอจังใจเด้สันว่ายังเสียนะแต่แค่จะรอภาพก็บินมาหาอ้ายมารอให้น้อยข้างเดียวพี่น้องเอ้ย นัดกันอยู่ข้างทะเลเดือนัดกันอยู่ข้างทะเลเดือทะเลพันเดืออยู่ข้างอะไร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 ตกตะลึงไอ้ผู้แล้ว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 จะเลยแถวเศร้าจะเราเอามาผู้ลองยืนดูมาได้ตะลึงน้องมาได้เกิด เจอบ่เห็นหน้า บ่เห็นอาย หากอายหลายอยู่เด้ออายเด้อขอเสียงคนโสดนะคะ เอ๊ะเอ๊ะ สวัสดีกันลองเด้อพี่น้องเด้อ สบายสบายหน้าบ่ต้องให้ หาใครที่ดูแลน้องคนเองก็ จะเพียงน้องพักยืมตา ก็แต่น้องก็ใจลงเพราะมีคนอยู่ในใจ เป็นแค่น้ำคัก จากที่นางเธอชอบที่นอตลอดให้เอาเป็นไปบ่ได้ หากอยู่แต่ว่าหนู มันยานใจขอโทษให้ได้ บ่แม่นหมอ ตี หากไปหลายอยู่แต่ว่าหนูก็มีผัวแล้วมันก็แม่นแนวหักไปต้องมีน้ำตาหากไปหลายเด้อแต่ว่าเธอมันมีเวลาโชคดีเด้อเธอ เขาเจอกัน เธอไป จะไม่มีโอกาสคุณเลยเด้อจะมาบอกกันใหม่หากไปหลายเด้อแต่น้องเฮ็ดบ่ได้บ่ได้ต้องคิดเขาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้น้องเฮ็ดบ่ได้ใจอายบ่ต้องคุยที่มายืนที่คนละมองบ่โดนน้องที่เขาบ่ได้หากไปหลายบ่หากอายฟังอยู่แต่หนูมี ผัวแล้ว ขอบคุณค่ะขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะมีความสุขและการบริการน้อยเพชรบ้านเพชรให้กับเจ้า
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี จี ในเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี ซี โอ้ เอ บี ซี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ